ชื่อนาย Chanathip เอี่ยมอิม รหัส 116110462019-9 นะครับ ต่อไปข้อ 11 มีพนักงานที่ทำงานแต่ละปีกี่คนนะครับ เริ่มมาเลย select <coughs> Subtype จากการเริ่มทำงานแต่ละปี สัญญาเช่า แล้วก็นับว่ามีกี่คน นับจำนวนของพนักงาน ของรหัสพนักงาน จากข้อมูลของพนักงานทั้งหมด โดยแบ่งกลุ่ม ของพนักงานที่มีสัญญาจ้าง นะครับ นี่เราก็จะไล่แต่ละปีมาเลยนะครับ 1996 1996 มี 8 คน 1990 1 คน แล้วก็ 1996 อีก 2 คนนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเรียงนะครับ อันนี้จะไล่มาครับ อันนี้คือตัวโค้ดนะครับ จบการทำงานข้อ 11 ครับ